รามิน ยามาลครับเปิดเผยว่าความปรารถนาของเด็กๆทุกคน ก็คือต้องการสวมเสื้อหมายเลข10ของบาร์เซโลนาแต่ก็ขึ้นอยู่กับสโมสรด้วยเช่นกัน ครับรามิน ยามาล เด็กเทพของบาร์เซโลนา ในตอนนี้กำลังถูกทาบทามถึงเสื้อหมายเลข10ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงหากจะได้ใส่แทน อันซูฟาตีในฤดูกาลหน้า ข้อมูลรายละเอียดครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันในคลิปเลยครับ ลามิน ยามาลครับแนวรุกมากพรสวรรค์ ไม่ปิดบังความปรารถนาของตัวเองกับการสวมเสื้อหมายเลข10ของบาร์เซโลนาซึ่งเสื้อหมายเลข10นี้เป็นเสื้อแห่งมนต์ขลังของบาร์เซโลนาซึ่งตำนานอย่าง เลโอเนล เมสซี่เคยสวมใส่ และในฤดูกาลหน้าครับหากอันซูฟาติไม่หวนคืนสโมสร ตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวครับลิโอเนล เมสซี่ครับเคยสวมเสื้อหมายเลข10ของบาร์เซโลนามาอย่างยาวนานก่อนที่เมสซี่นั้นจะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 จากนั้นครับอันซูฟาติก็รับบทบาททายาทสวมเสื้อเบอร์10ดังกล่าวนี้จนกระทั่งอันซูฟาตินั้นไปไม่ถึงฝันครับก็เลยย้ายไปเล่นให้กับไบรตันด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วและทำให้หมายเลข10นั้นยังไม่มีเจ้าของในฤดูกาลนี้ และเมื่อลามิน ยามาลครับได้ถูกทาบทามถึงการสวมใส่เสื้อหมายเลข10ของอันซูกาน่าลงเล่นในฤดูกาลหน้า รามิน ยามาลครับก็ได้เปิดเผยว่าไม่ได้ปิดบังความปรารถนาของตน แต่ก็ทราบดีว่าอันซูฟาติก็ยังคงเป็นเจ้าของเสื้อหมายเลขดังกล่าว รามิน ยามาลครับได้พูดกับสื่อเอาไว้แบบนี้ครับ อย่างที่คุณพูดครับฟาติคือหมายเลข10คนสุดท้ายแต่หากเขายังไม่อยู่ มันก็จะเป็นแหล่งแห่งความภูมิใจของผมมันเป็นความฝันของเด็กๆทุกคนครับที่จะสวมเสื้อหมายเลข10ของบาร์เซโลนาแต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะปฏิเสธมันเพราะว่ามันเป็นสิ่ง ที่สุดยอดแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องของสโมสรที่จะจัดการให้ครับก็ถือได้ว่าครับดามิน ยามาลนั้นก็ เปิดเผยถึงความในใจครับก็คือดีใจที่จะได้สวมเสื้อหมายเลข10เป็นเสื้อแห่งตำนาน ของสโมสร แล้วก็พร้อมกับบอกว่ามันเป็นความฝันของเด็กๆทุกคนบนโลกใบนี้แต่ท้ายสุดแล้วก็แล้วแต่สโมสรจะจัดการยังไงให้เขา รามิน ยามาลครับยังกล่าวถึงการเผชิญหน้ากับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงบนเวทีแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมที่กำลังจะลงเล่นเกมแรกในคืนวันพุธเมษายนนี้ ซึ่งเขายอมรับว่าความรู้สึกตื่นเต้นมากกับการลงเล่นในเกมนี้ และเขาพูดกับสื่อเอาไว้แบบนี้ครับผมกำลังเข้าใกล้มันแล้วนะ ด้วยความกระตือรือร้นอย่างยิ่งมันเป็นเกมแรกรอบ quarter final นัดแรกของผมมันเป็นความฝันที่จะได้ลงเล่นในเกมนั้นเราทุกคนต่างยุ่งอยู่กับการคิดถึงเกมวันพุธเต็มที่ซึ่งมันเป็นเกมหนึ่งที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลนี้ เรารู้ดีว่าต้องเล่นในเกมแบบของเรา ทำเกมของเราและครอบครองมันให้ได้ ผมคิดว่านะ เราน่าจะชนะ 1-0 จากการทำประตูของผม ครับมีแอบ คุยไว้ก่อนอย่างหน่อยๆครับสำหรับดารามินยาเมา ก็อย่างว่าครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลครับและก็บาร์เซโลนานั้นช่วงนี้เขากำลังฟอร์มขึ้น ด้วยการที่ว่ายังไม่แพ้ใคร11นัดติดต่อกันแล้ว เราก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์กันอีกทีหนึ่งครับว่าบาร์เซโลนานั้นจะยังไงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในคืนวันพุธที่10นี้ สำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ